สวัสดีครับ ไม่ได้เจอตั้งนานเลยเนาะพอดีติดภารกิจหลายเรื่องนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป พอดีผมไปทำห้องฟังเพลงโฮมเธียเตอร์ห้องใหม่ขึ้นมาแล้วต้องไปคุมงานนะครับ แล้วก็ต้องจัดการหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็พยายามจะจูนเสียงจูนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะฮะโอเค แต่วันนี้กลับมานะครับ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ห้องฟังเพลงที่เพิ่งทำไปนี่แหละครับนะฮะว่ามันเป็นยังไงเอ่อเนื่องจากว่าพอดีมีจุดที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปรับอะคูสติกภายในห้อง เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นคลิปที่ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบให้ดูเลยระหว่างก่อนและหลังติดแผ่นซับเสียงภายในห้องเนี่ยว่ามันให้เสียงเนี่ยจากเครื่องเสียงชุดเดียวกันเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นคลิปนะครับ คลิปของตัวเอ่อเสียงที่มีการบันทึกนะครับ เปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลังติดตั้งแผ่นซับเสียงว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลย
Bigfoot, where are you? Over. I'm on my way, sir. Are we pushing through? No, negative. We cannot move forward. I think we lost the entire jump unit and we have a man trapped. Over. Where the fuck is it go? Come in! Get your ass over here! Where the fuck are they shooting from? They're fucking everywhere, sir. Where the fuck are they going?
อ่า อันนี้ก็คือเสียงที่ยังไม่ได้ติดแผ่นซับเสียงนะครับ ห้องโล่งๆเลย เดี๋ยวมาดูตอนติดแผ่นซับเสียงแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ
The entire jump unit and we have a man trapped. Over. Where the fuck is it go? Come in! Get your ass over here! Where the fuck are they shooting from? They're fucking everywhere, sir. Where the fuck are they going? We need to get him out of there.
อ่า เป็นไงครับ ฟังแล้วแตกต่างไหมครับ แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหม คือไอหลังติดแผ่นซับเสียงไปแล้วเนี่ย ผมว่าเสียงมันสงัดขึ้นเยอะเลย แล้วก็เสียงคนพูดอะไรชัดเจน ฟังแล้วเป็นคำๆเลยนะฮะ ไม่ใช่แบบเสียงสั่นๆพร่าๆเหมือนกับตอนก่อนติดติดแผ่นซับเสียง ถามว่าสาเหตุที่ทำให้ไอเสียง before กับ after เนี่ย ก่อนติดแผ่นซับกับหลังติดแผ่นซับเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ มันเกิดจากอย่างนี้ครับ มันเกิดจากปัจจัยสองอย่างด้วยกัน ปัจจัยแรกคือไอ การที่เราไปเพิ่ม พื้นที่ผิวของวัสดุที่มีคุณสมบัติดูดซับเสียงได้ดีเนี่ยมันช่วยลดความก้องของห้องถูกไหมฮะความก้องของห้องก็คือเสียงที่มันสะท้อนในห้องที่มันค้างนานๆว่ายิ่งก้องเยอะถ้ามันเสียงมันถูกดูดซับไปแล้วเสียงมันหายเร็วเนี่ยก็แสดงว่าห้องมันไม่ก้องถูกไหม อันที่สองก็คือตำแหน่งของแผ่นซับที่วางได้ถูกต้อง ถูกที่ถูกทางเนี่ย มันจะช่วยป้องกันเอ่อเสียงสะท้อนที่เขาเรียกว่า early reflection หรือพวก echo ต่างๆเนี่ยที่มาจากลำโพงได้มันทำให้ไอเสียงที่เราได้ยินเนี่ยยิ่งคมชัดเข้าไปอีกนะครับมีมิติแล้วก็ตำแหน่งเสียงที่ถูกต้องอันนี้คือ สองเหตุผลเลยที่ทำไม การติดตั้งแผ่นซับเสียงที่จำนวนเหมาะสมตำแหน่งที่ดีมันจะทำให้อะคูสติกของห้องมันดีนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยว ผมจะให้ดูนะครับว่าอย่างห้องผมเนี่ยเอ่อโชคดีหน่อยที่ผมทำงานอะคูสติกอยู่แล้วนะครับผมก็จะมี เอ่อซอฟต์แวร์ที่ทำสร้าง simulation model เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเวลา เสียงเวลามันมันมันปล่อยมาจากลำโพงครับแล้วมันกระจายในห้องผมเนี่ยเป็นยังไงนะฮะอ่านี่นะครับ พอเวลาเสียงมันออกมาจากสมมติลำโพงด้านซ้ายเนี่ยครับเห็นไหมฮะเวลามันกระจายในห้องเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเอาให้ช้าลงหน่อยนะฮะอ่าดูนะครับมันก็จะสะท้อนนะครับกับผนังห้องแบบนี้นะฮะแล้วมันก็กระเด้งไปตาม ต่างๆของห้องนะครับแบบนี้นะอ่าไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้ลองดูสามมิตินะครับอ่าเห็นไหมปึ๊บปึ๊บมันก็กระจายอย่างนี้ถูกไหมอ่าเราลองมาดู อย่างนี้เห็นไหมฮะ อย่างนี้อ่า นะฮะอ่าให้ดูอีกอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บเห็นไหมฮะมันก็กระจายสะท้อนพื้นผนังฝ้ากับผนังด้านหลังนะครับ หรือว่าถ้าเป็นในแนวระนาบเนี่ยก็จะชัดหน่อยอ่าแบบนี้เป็นต้นอ่ะไอ้นี้ก็คือการกระจายของพลังงานเสียงในห้องนะครับทีนี้เวลาเราวัดอะคูสติกภายในห้องเนี่ย ปกติแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้เอ่อด้วยด้วยที่เทคโนโลยีของพวกโปรแกรมวัดเครื่องวัดเนี่ยที่มันสามารถที่จะ สามารถที่จะบันทึกนะครับว่า สมมุติว่ายกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยครับอ่าอย่างเคสเมื่อกี้เนี่ยคือสมมติสมมติเรา ยิงปืนปุ้งนะครับระเบิดเสียงเนี่ยเสียงกระจายไปรอบห้องใช่ไหมครับ เอ่อไอเครื่องวัดเสียงเดี๋ยวนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยด้วยเราด้วยใช้ใช้โปรแกรมเนี่ยมันสามารถที่จะวิเคราะห์แยกมาเลยว่า ไอเสียงที่ที่ดังที่ที่ดังเนี่ยจากจากปืนเนี่ยวิ่งมาถึง ไมโครโฟนเป็นเสียงแรกเนี่ย เราจะเรียกว่าเสียงเนี่ยเป็น direct sound ถูกไหมอ่าแบบนี้ไอเสียงที่กระเด้งไปสะท้อนกับผนังสักแห่งหนึ่งในห้องกระเด้งครั้งเดียวแล้วเข้าไมค์เลยเนี่ย ไอเส้นสีเขียวพวกนี้ครับไอโซนเนี่ยเขาเรียกว่า early reflection หรือเสียงสะท้อนแรกจากห้องอ่าไอ้นี้คือจุดสำคัญเลยนะ แล้วก็ไอเสียงที่สะท้อนมากกว่าสองครั้งขึ้นไปเนี่ยครับกระเด้งกระเด้งไปกระเด้งมาหลายๆทีในห้องเนี่ยแล้วมาค่อยเข้าไมค์เนี่ยไอเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเนี่ยครับ reverb คือความก้องคือเสียงสะท้อนความก้องห้องนะไอนี้ไอนี้ชัด ทีนี้มันมีการศึกษาครับ เขาบอกว่า อี early reflection เนี่ยครับ เป็นตัวทำให้ความชัดเจนของเสียงเสียงจากลำโพงโดยตรงเนี่ยที่ไม่สะท้อนอะไรเลยเนี่ย direct sound เนี่ยมันบิดเบือนเสียง direct sound เนี่ยทำให้เราฟังแล้วเสียงมันสั่นเสียงมันมิติมันไม่คมเสียงไม่ไม่ใสอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยเนี่ยคือ early reflection คือตัวเส้นสีเขียวเนี่ยคือปัญหาอ่าเดี๋ยวผมให้ดูครับว่าเวลาผมวัดเสียงในห้องเนี่ยแล้วมันได้กราฟมันเป็นลักษณะยังไงนะฮะอันนี้คือ before กับ after นะครับแต่ว่าพอดีว่าผมไม่ได้ไม่ได้เอาไอ้ตัวที่ฝ้านะครับเพราะผมทากาวติดไปละก็คือจะมีไอ้ตัวแผ่นแผ่นเนี่ยที่วางไว้ที่ผนังกับที่พื้นเนี่ยให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะหลังจากที่ผมทำการวัดเห็นไหมฮะจุดแรกเลยที่ผมอยากให้สังเกตดูนะครับ จุดแรกก็คือไอ้เส้นสีเหลืองไอ้เส้นที่สูงสุดเนี่ยนี่แน่นอนครับตามทฤษฎีเลยนี่คือ direct sound ถูกไหมเข้าที่ไมโครโฟนเนี่ยแล้วโชว์เป็นกราฟเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่หลัง direct sound เนี่ยไปถึงประมาณสัก สี่สิบ millisec เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกเป็น early reflection แล้วก็ไอ้ไอ้เสียงที่หลังจากนี้ต่อไปก็คือเป็นเป็นเสียงสะท้อนที่สะท้อนหลายๆเด้งเด้งไปเด้งมาแล้วค่อยมาเข้าไมค์เด้งไปเด้งมาแล้วเข้าไมค์เนี่ยเรื่อยๆจนหมดอ่าไอ้นี่คือไอ้นี่คือเสียงใช่ไหมฮะทีนี้สังเกตดูนะครับ before เนี่ยก็คือยังไม่ติดแผ่นซับเยอะๆเนี่ยคือเส้นสีแดงเห็นไหมครับอ่าเสียงเนี่ยมันใช้มันก็จะกระเด้งมันก็จะมีกระเด้งเยอะนะครับแล้วก็มีความดังเนี่ยสูงนะฮะเสียงมันมันค่อยๆเบาลงเนี่ยช้ากว่าถ้าเทียบกับเส้นสีเหลืองที่มีการใส่แผ่นซับเข้าไปในห้องเพิ่มขึ้นนะฮะเห็นไหมฮะเส้นสีเหลืองคือเสียงมันลดลงเร็วกว่าเห็นไหมฮะอันนี้คือก้องน้อยถูกไหมถ้าเกิดลดลงช้าก็คือก้องเยอะไอเนี้ยไอเนี้ยคือจากกราฟเนี่ยมันอธิบายพฤติกรรมของเสียงในห้องได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็พอเอามาคำนวณหาค่าความก้องห้องหรือที่เรียกว่า reverberation time นะครับจะเห็นเลยว่าโอเคห้องผมเนี่ยที่ความถี่เนี่ยนะฮะพอใส่แผ่นซับเข้าไปแล้วเนี่ยความถี่มันลดลงจริงนะครับจากเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นเส้นสีส้มเลยอ่าแบบนี้นะครับอันนี้คือคือตัวอย่างของของตัวห้องผมนะฮะทีนี้อันนี้เราเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะ direct sound เสียงจากลำโพง early reflection คือเสียงสะท้อนเด้งเด้งจากลำโพงมาสะท้อนผนังฝ้าพื้นในห้องเนี่ยครั้งเดียวแล้วเข้าไมค์เนี่ยอันนี้คือ early reflection แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขาเรียก reverb ถูกไหมคือเสียงก้องละไอไอเนี่ยครับในสมมติว่าในเนี่ยผมแปลงรูปนะเปลี่ยนจากรูปคนยิงปืนมาเป็นลำโพงเนี่ยลำโพงก็เหมือนกันครับลำโพงก็หลักการเดียวกันก็คือลำโพงปล่อยเสียงปุ๊บมี direct sound เส้นสีแดง reflect อ่า early reflection เส้นสีเขียวนะครับแล้วที่เหลือเป็นเส้นสีฟ้าเห็นไหมฮะมันก็จะมีจุดที่เราต้องให้ความสำคัญคือมันจะสร้าง early reflection ในห้องแบบนี้ผมก็ใช้ simulation model เนี่ยคำนวณเลยว่าโอเคห้องผมผมวางลำโพงตำแหน่งนี้นะฮะปึ๊บปึ๊บแล้วก็คำนวณ early reflection นะครับจากไอตัว คู่หน้าเนี่ยครับ แล้วผมก็เอา จาก simulation model จะเห็นไหมครับ ว่าอาลำโพงด้านนี้เนี่ย พอมันยิงไปปุ๊บเนี่ย มันจะเกิด early reflection เนี่ย จากผนังช่องไหนที่ผมตีตารางเอาไว้อย่างเงี้ย เนี่ยผมก็จะรู้เลย อ๋อ มันมีเนี่ยช่องประมาณนี้นะ ที่มันจะสร้าง early reflection ให้กับเก้าอี้ที่ผมจะนั่งอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม เพราะฉะนั้นผมก็เอาแผ่น ซับเสียงเลยนะครับ มาวางนะครับ แผ่นซับเสียงที่ผมใช้เนี่ย มันจะเป็นแผ่นซับ เป็นเป็นเป็น acoustic foam เนี่ยหนาประมาณ สิบ เซน เอามาวางปุ๊บ มันก็จะสะท้อนปั๊บปั๊บ ผมก็สามารถที่จะรู้เลยว่าตำแหน่งที่ผมจะต้องบล็อก early reflection ในห้องเนี่ยเป็นยังไง เนี่ยครับผมก็วางแค่นี้เองนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็บนฝ้า หลังจากนั้นเป็นไงฮะ สิ่งที่หลังจากพอผมแล้วผมก็มาวัดไอการสะท้อนอีกทีนึงเนี่ย สังเกตนะครับ เส้นเนี่ยไอเส้นสีไอกราฟสีเขียวเนี่ยคือ การสะท้อนของ early reflection ที่ชัดๆเลยที่ที่ดันเด่นขึ้นมาเลยนะฮะ ไอสิ่งที่ผมไม่อยากไม่อยากได้จาก early reflection คือเนี่ยครับ ความดังเนี่ยน้อยกว่า direct sound อ่ะ สิบ เดซิเบลเนี่ยผมไม่อยากได้เนี่ยพอผมไม่ไม่ติดแผ่นซับนะ มี ตรงนี้ครับ มี early reflection เนี่ยที่ สิบ ที่ดังเนี่ย น้อยกว่า direct sound แค่ไม่ถึง สิบ เดซิเบลเนี่ยโผล่ขึ้นมาเลยนะฮะพอผมวางเข้าไปปั๊บเป็นไงครับ ไอ้พวกนี้หายไปเลยครับ early reflection นะครับ ณ จุดที่ ที่ที่ผมวางแผนไว้เนี่ยหายหมดเลยนะฮะ โอเค แล้วก็มันจะมีโอเคนะฮะ แล้วก็มันจะมีเสียงสะท้อนตรงนี้ผมดูรู้เลยฮะ น่าจะมาจากด้านหลังห้อง แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันไม่เกิน มันต่างไป มันน้อยกว่า direct sound ต้องสัก สิบห้า ดี บี แล้ว อันนี้ผมว่าก็เป็นเสียง เป็นเสียงสะท้อนที่ที่สร้างความไพเราะให้กับห้องแล้ว มันไม่ใช่ตัวที่จะมาบิดเบือน image หรือ character ของเสียง direct sound ละอย่างเงี้ยฮะ แบบนี้เป็นต้น ก็ถือว่า success ครับ ผมสามารถที่จะเอ่อตอนนี้เนี่ยในห้องเนี่ยผมสามารถ control เรื่องความก้องให้เหมาะสมตามที่ผมต้องการได้ละ อันที่สองก็คือเรื่องของตัว ความสมจริงของเสียงตรงจากลำโพงเนี่ยผมก็คุมได้จากการวางไว้ที่ตำแหน่ง early reflection นะฮะไอ้พวกนี้คือการดีไซน์ครับผม แล้วก็ เข้า simulation model ในการหานะครับว่าตำแหน่งวัสดุซับเสียงที่ดีที่สุดควรจะเป็นยังไง วัสดุซับเสียงคุณเนี่ยคุณต้องใช้แบบไหนถึงจะควบคุมความก้อง แล้วก็ ความแฟลตของตัวแต่ละเสียงแต่ละความถี่ในห้องคุณเนี่ยให้มันเหมาะสมหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็คือ งานที่ acoustical engineer เขาทำกันใน ในในในเขาเรียกว่าห้องพวก listening หรือ home theater นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์เนาะ แล้วก็อาจจะ เป็น ทฤษฎีเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ว่าผมเอาทฤษฎีเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับของจริงเลย ให้เห็นเห็นเลยนะฮะว่ามันดีขึ้นจริงๆนะครับผม ก็ ยังไงก็ลองกลับไปดูวิดีโออีกครั้งดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ